สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเทศบาลนครนนทบุรีมีกิจกรรมดังนี้ค่ะ นายนิพนธ์สกุลวีรวรรณพร้อมด้วยนายประวีแสงแก้วรองนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล ลงพื้นที่นำสุขากระดาษที่สนับสนุนโดย เอส ซี จี ไปมอบให้แก่ประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม บริเวณชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยา ได้แก่ ชุมชนวัดปากน้ำ วัดพระพา ชุมชนกลาโหม คลองบุญนาค ชุมชนวัดนครอินทร์ ชุมชนซอยแสงเทียน ซอยนนทบุรีเจ็ด ซอยนนทบุรีเก้าทับหนึ่ง ชุมชนสุเหร่าพระนั่งเกล้า ชุมชนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ ชุมชนวัดแคนอก และชุมชนวัดตำหนักใต้ สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมวันส้วมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนของทุกปี ได้ถูกกำหนดให้เป็นวันส้วมโลก และกิจกรรมในงานประกอบด้วย การรณรงค์กิจกรรมพัฒนาความสะอาด ส้วมและส้วมสาธารณะ ปล่อยรถสูบสิ่งปฏิกูล เพื่อสูบในบ่อเก็บสิ่งปฏิกูล ณ ส้วมสาธารณะ อุทยานมงกุฎโรมยสลาน และกิจกรรมการทำความสะอาดส้วมสาธารณะ Happy Toilet Day สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ประกอบด้วยพนักงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลส้วมสาธารณะ โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี เป็นประธาน ณ สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารสอง ชั้นหนึ่ง นายวรุษปัญญารชุน รองนายกเทศมนตรี ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เข้าศึกษาดูงานด้านศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ ณ ห้องประชุมหนึ่ง ชั้นสอง สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี อาคารสอง สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรม Big Cleaning Day รวมพลังแห่งความดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยจะดำเนินการจัดเก็บขยะมูลฝอยที่เกิดจากน้ำท่วม พื้นที่ชุมชนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณชุมชนหลังโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า เพื่อพัฒนาความสะอาด บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน จากปัญหาขยะมูลฝอยที่ลอยมาตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อเป็นการพัฒนาความสะอาด และส่งเสริมให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี พร้อมทั้งสนับสนุนนโยบายนนทบุรี หก ดี สู่เมืองน่าอยู่ ด้านสะอาดดี โดยมีการร่วมมือการดำเนินงานของหลายภาคส่วนแบบบูรณาการ ซึ่งจะส่งผลคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน และมีสภาพแวดล้อมน่าอยู่น่าอาศัย นำไปสู่การพัฒนาเป็นเมืองนครนนท์น่าอยู่ สู่ความยั่งยืน โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธาน ณ มัสยิดฮีดายาตุนอุมมะ ชุมชนหลังโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพ องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญถุงยังชีพและสิ่งของพระราชทาน จำนวน หนึ่งพันสองร้อย ชุด มามอบให้ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี นอกจากนี้ องคมนตรีได้ประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์อุทกภัย ในพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี โดยเชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการป้องกันและการช่วยเหลือ เช่น การแจ้งเตือน แผนการให้ความช่วยเหลือเพื่อให้หน่วยงานต่างๆ น้อมนำไปเป็นกรอบในการดำเนินการป้องกันได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ มีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายธรรมศาสตร์ระดมกิจ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนนทบุรี นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนนทบุรี ร่วมให้การต้อนรับ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่ครอบครัวที่ประสบอุทกภัย การได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ สร้างความซาบซึ้ง และเป็นส่วนสำคัญในการส่งต่อพระมหากรุณาธิคุณ รวมถึงสร้างขวัญกำลังใจ แก่ผู้ประสบภัยพิบัติให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดการอบรมหลักสูตรการสุขาภิบาลอาหาร สำหรับผู้ประกอบกิจการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานเปิดการอบรม การอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการ แก่บุคคลหรือนิติบุคคลที่ได้รับใบอนุญาต หรือหนังสือรับรองการแจ้งจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร และผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ควบคุมกำกับ หรือดูแลการดำเนินงานของสถานที่จำหน่ายอาหาร จำนวน หนึ่งร้อย คน ให้ความรู้ความเข้าใจ และแนวทางการปฏิบัติตามหลักสุขาภิบาลอาหาร การนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง สำหรับผู้ผ่านการอบรมในครั้งนี้จะได้รับบัตรประจำตัวผู้ประกอบกิจการอีกด้วย สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดโครงการอุ่นใจรักพี่ช่วยน้องชาวท้องถิ่น ครั้งที่ สิบแปด เพื่อสนับสนุนยานพาหนะและเครื่องมือที่จำเป็นแก่ท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆที่ขาดแคลนด้านงบประมาณ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจ บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พี่น้องประชาชน ซึ่งเทศบาลนครนนทบุรีได้ส่งมอบยานพาหนะไปแล้ว รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คัน และในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เทศบาลนครนนทบุรี ได้คัดเลือกครุภัณฑ์และยานพาหนะที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ยังอยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้ดี จำนวน สี่สิบเอ็ด รายการ ให้แก่ท้องถิ่นที่มีความจำเป็นต้องใช้งานจำนวน สามสิบเจ็ด แห่ง ครอบคลุมยานพาหนะที่จะมอบ สิบสี่ ประเภท เพื่อให้สอดคล้องกับลักษณะภารกิจเฉพาะของแต่ละท้องถิ่น ประกอบด้วย รถอัดขยะ รถเคนเกี่ยว รถปิกอัพ รถยนต์อเนกประสงค์ รถตู้พยาบาลพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิต รถบรรทุกน้ำดับเพลิง รถบันไดดับเพลิง รถยนต์กู้ภัยรถบรรทุกท้ายสี่ล้อ รถยนต์บรรทุกหกล้อ รถยนต์บรรทุกสิบล้อ รถแทรกเตอร์ รถตักดินล้อยาง และเครื่องสูบน้ำ โครงการนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของท้องถิ่น แต่ยังก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ สายใยแห่งมิตรภาพและความสัมพันธ์อันดี ระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นับเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธาน ณ สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารสอง กองการเจ้าหน้าที่จัดโครงการพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม หลักสูตร การพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม สู่ความสำเร็จภายในองค์กร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีเจ้าหน้าที่จากสำนักคลัง และกองสารสนเทศภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน เข้าร่วมการอบรม จำนวน หนึ่งร้อย คน โดยมีนายวรุษปัญญารชุน รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน ณ จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดระยอง และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ เทศบาลนครนนทบุรี ร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง อำเภอเมืองนนทบุรี และเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรี ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องร้องเรียน ในพื้นที่อำเภอเมืองนนทบุรีจำนวน หก แห่ง จากการเข้าตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำ และแจ้งเตือนให้ผู้ที่ถูกร้องเรียน เร่งดำเนินการแก้ไขปรับปรุง ประเด็นตามข้อร้องเรียน เป็นไปตามกฎหมายและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด และทั้งหมดนี้นะคะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ